เป็นกลุ่มกลุ่มผู้จัดคอนเสิร์ตภาสาร
อ่ะ
Music Festival นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่ม
อืมอืมใช่ใช่
ผู้จัดคอนเสิร์ตที่เขาจะเน้นมุ่งเน้นที่เพื่อชีวิต
อืมอืม
กับศิลปินร่วมรุ่นอาจจะมีร็อกบ้างอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ซึ่งความที่กระทิงเขาใหญ่ กระทิงคอนเสิร์ตเขาใหญ่เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นตำนาน เป็น legendary แล้วก็
อืม
เป็นที่พูดถึงอย่างมากเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
reference ให้ festival หลาย ๆ งานเนี่ยนั่นก็รวมถึงภาสารด้วยที่พยายามจัดงานให้ได้สเกลประมาณนี้ที่รวมศิลปินเยอะที่สุดเนี่ย
อืม อืม
ต้นปี หกเก้า ครับพี่เซฟ ต้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
จะมี
festival เหมือนกันซึ่งเขาเรียกว่าตามรอยกระทิงเขาใหญ่เนาะ
ใช่ครับ อันนี้ชื่องานเลยชื่อว่าคืองานเต็มๆเขาชื่อ Road for Life สี่
อืมครั้งที่สี่
วิถีเพื่อชีวิตก็จริงๆต้องแนะนำก่อนว่า
อืม
หนึ่งถึงสาม เขาเคยจัดไปแล้ว อาจจะไปจัดปากช่องบ้างหรือจัดแบบถนนธนรัตน์ก็เรียกว่าเป็นการรวม
ใช่ อ่า ลานมาราธอน
เป็นร็อกเพื่อชีวิตไป แต่ถ้าเป็น Road for Life ครั้งนี้ถือว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่าเขาจัด
ใช่
สอง วัน และ สอง วันในที่นี้ จะเน้นที่เพื่อชีวิตประมาณ เก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
เลย
โคตรเดือดอ่ะผมผมแบบแค่ได้ฟังผมก็แบบอยากไปแล้วอะอยากให้มันถึงไวๆแล้วอะ
ใช่ครับผม แล้วจัดสองวันวันไหนบ้างครับพี่เซฟ
จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็จริงๆตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเปิดขายใน inbox page แล้วก็จริงๆก่อนที่ก่อนหน้าที่จะมาขายคลิปนี้เนี่ยเขาเปิด
อืมอืมอืม
Early Bird ไปแบบราคาแรก
ใช่
ราคาแรกอ่ะหมดไปแล้ว
เก้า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 ศูนย์ไหม
อ่ะเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าประมาณนั้น
ตะราคาแรกอ่ะเปิดไปแล้วปิดไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังสามารถหรือว่าติดตามโปรโมชั่นเนี่ยที่เพจเพจชื่อนี้เลยฮะภาสาร
อืม อืม
Music Festival ชื่ออังกฤษ
อืมอืม
ก็ตามติดตามไว้ได้ดูโปรโมชั่นหรือติดตาม movement ของคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเราขึ้นให้เราขึ้นให้อืม
Road for Life ที่กำลังจะมาถึงได้ ซึ่ง
อืม
ทำไมเราถึงแนะนำงานนี้ต่อจากกระทิงเขาใหญ่
อืม
ต้องบอกว่ากระทิงคอนเสิร์ตเขาใหญ่เนี่ยเป็นงานที่แค่ได้ฟัง line up เมื่อสักครู่ก็จะพบว่ามีศิลปินยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมายที่จะมารวมกันเท่าที่นะตอนนั้นเขาจะมารวมได้
อืม อืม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 